สวัสดีและสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับและวันนี้เรามาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Gladiator Legend นะครับคุณผู้ชม ก็ทุน สามจุดห้า เอ็ม เนาะมันซื้อได้ถึงสุดไม้ละ หนึ่ง เอ็ม มีคนขอเข้ามาเกมนี้ใน ไม้ละ หนึ่ง เอ็ม ซึ่งเราเพิ่งได้คูณ ห้าพัน ไปเมื่อไม่นานนี้ แต่ว่าคลิปเนี่ย ก็ ติดเครื่องบินไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เครื่องบินมารับไปแล้วเรียบร้อยแล้วก็ผมก็ไม่มีให้ลงให้ดูแล้วด้วยนะจริงๆ เออต้องขออภัยจริงๆนะ ห้าพัน เท่านะใครได้ดูก็ถือว่าโชคดีไปเนาะเสียดายเสียดายมากจริงๆอ่ะ ไม่คาดหวังที่จะเอา ห้าพัน เท่าอีกนะ เราจะไม่ตั้งบรรทัดสูงนะครับ มันจะเล่นแล้วไม่มีความสุขนะครับ เอามาละ ห้าร้อยเค ไปก่อน ถ้าเราตั้งบรรทัดฐานไว้สูง มันจะเล่นไม่มีความสุข แล้วเราจะคาดหวังที่แบบแค่นี้มันน้อย เพราะฉะนั้น ได้ก็ได้ ให้มันได้มา แค่นั้นเองนะครับ ไป รุย วันนั้นที่ผมได้ ห้าพัน เท่า ผมไม่แน่ใจว่าผมจำ ผมจำไม่ได้จริงๆ น่าจะเป็นเพราะว่า ได้คูณ ห้าร้อย แล้วก็หมีคูณสิบหรือเปล่า อันนี้นะผม น่าจะใช่นะคุณผู้ชมใครได้ดูมาก็คอมเมนต์บอกหน่อยกูยังจำไม่ได้เลยคิดดูดิ โอ้โหเจ็ดสิบห้า สองตัวไม่ได้เลย นะครับ เล่นช่วงบ่ายโมงเก้านาทีนะครับ เปิดหมีมาแล้ว มาดีๆร้อยห้าสิบดีดี ดีๆหน่อยห้าสิบ โอ้โห ยำ มาขอคูณสิบทุกอย่างจบเลยเนี่ยคูณสิบคือเลิกเลยจริงๆไม่ต้องเล่นไม้ละ หนึ่ง เอ็ม ละ เฮ้ย โอ้ ยี่สิบเฮ้ยผมรู้ละ วันนั้นเราน่าจะได้คูณยี่สิบครับ ยี่สิบกับสองร้อยห้าสิบหรือเปล่าคูณกันมันเลยเป็นห้าพัน ผมจำไม่ได้จริงๆคุณผู้ชม เออพอเห็นยี่สิบแล้วรู้สึกมันภาพมันแสดงขึ้นมาในหัวนิดนึงแบบคุ้นๆอ่ะคุ้นๆ เออ แล้วผมไม่คิดว่าจะได้ยี่สิบไง ถ้าจำไม่ผิดนะคุณผู้ชม โอ้เมื่อกี้ถ้าได้ยี่สิบก็คือสามพัน เลิกได้เลยนะเนี่ย โอ้เสียดายว่ะ อันนี้ก็ก็รอดแล้วแน่นอนครับมีกำไรแต่ว่ามันไม่ได้เยอะขนาดนั้นไงเกมนี้ถ้าจะเอากำไรแบบเห็นชัดๆก็ต้องพันห้าพันหกขึ้นอะ แต่เล่นไม้หนักกำไรมันก็เยอะพอตัวเลขมันเยอะเราก็เลิก นะครับอันนี้น่าจะจบละไม่น่าจะมีอะไรละ ไม่ถึง หนึ่งพัน เท่านะครับ โอเคหุ้ยกำไรเยอะนะเห็นไหม หกร้อยเค เฮ้ย หวานเจี๊ยบ อืม หนึ่ง เอ็ม ยังยังยังก็กำไรอยู่เรายังไม่อยากกล้า ไม่อยากจัดเลยนะเพราะว่าก็กลัวๆอยู่เหมือนกันนะครับ มันไม่มาให้ครบสี่ตัวไปเลยนะเสียดายมาก แล้วคุณลอยชนะทั้งสองด้วยถ้าได้หมีอยู่แล้วก็โคตรสวยเลยนะ เออเสียดายมากแถวสี่ไม่มีครับไม่เป็นไร อ่ะมามา ขอห้าร้อยมา <laughs> ไม่ได้ครับ ขั้นต่ำถ้าจะไม่ขาดทุนเกมนี้คือสี่ร้อยประมาณนะคูณต้องได้รวมกันอ่ะสี่ร้อย อือหือ โอเคตัวคูณไม่เยอะ โอเคข้ามไป <coughs> มีหมีไม่มีจ่ายมีจ่ายไม่มีหมีมันยังไงกันแน่ครับอันนี้คุณผู้ชม เจ๊งครับผมดีนะไม่ซื้อหนึ่งเกมเลย มาก็ได้เวลา เอาเลยแล้วกันนะครับถ้าได้กำไรผมเลิกเลยนะครับ เราจะไม่อยู่นานเราจะไม่โลภมากแต่มันจะลาบหมูนะครับไป ปึ๊บไม่มีอะไรเกิดขึ้น ฟึบ เจ็ดสิบห้าชนะด้วยนะฮะ เฮ้ยไม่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  ไม่โอเคแล้วอย่างนี้ ถ้าถ้าซ้ำที่เดิมบ่อยๆเนี่ยจะไม่โอเคนะ มันจะไม่ได้หมีด้วยซ้ำไปเลยนะคุณผู้ชม เฮ้ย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  ทำไมมันดูแบบแปลกๆวะผมรู้สึกนะ ตรงๆเลย ตอนนี้โดน รู้สึกแปลกๆจริงๆนั่นไงกูว่าละ โอ้ยเราไม่ชนะโอ้โหแม่งเอ้ยห้าร้อยคุณผู้ชม ถ้าชนะนี่จะเจ็บใจมากที่ไม่ได้หมีครับ เหลือแถวแรกซึ่งมันอาจจะไม่มา นี่ผมพูดตรงๆนะผมรู้สึกแพทเทิร์นนี้มันแปลกๆนั่นไง โอ้ มึงมาเอากูไม้นี้เลยเหรอวะเพื่อน อย่านะขอร้องละ ว่าชัดเจนว่ะ ว่าแล้วเห็นปะผมสัมผัสได้จริงๆอ่ะคุณผู้ชมผมรู้ว่ามันแบบ มันแปลกๆนะครับ เออโดนจนได้ครับอ่ะ ต่อครับ อืม ข้ามไป ร้อยชนะ ข้ามไป อืมแถวแรก ถ้าไม่มันเป็นอย่างนี้วะลูกมาแล้วครับ ยี่สิบ ขอหลักร้อยหลักร้อยหลักร้อยไป โอ้โห สิบโอเคได้สองร้อย ก็ยังดีวะ ค่าคูณน้อยๆนี่ขออนุญาตข้ามนะคุณผู้ชมนะ หวังอะไรไม่ได้อยู่แล้ว ยังเจ๊งอยู่นะ โอ้เจ๊งอีกแล้วครับเอาแล้วกูเริ่มโดนเรื่อยๆแล้ว แต่มันก็ถือว่าได้ได้ได้มันก็ไม่ได้เจ๊งยับขนาดนั้น แต่มันเริ่มโดนแล้วไงตอนเนี้ย ไม่เป็นไรใจเย็นเราขอแค่ทีเดียวเราอาจจะจบได้เลยครับ ทุกอย่างมันอยู่แต่แค่เสี้ยววินาทีเท่านั้น ตอนนี้อยากได้สี่แถวพร้อมได้หมีเลย นะครับจะได้ไปลุ้นเลยนะครับ ไม่ไม่พร้อมกันเลย มามามาแล้ว ห้าสิบชนะด้วยโอเคขอสักสองร้อยห้าสิบสักอันหนึ่งได้ไหม ร้อยห้าสิบก็ได้มาเอ้ยร้อยหนึ่งก็ได้มาห้าร้อย ห้าร้อยชนะห้าร้อยชนะ คูณอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่สอง แค่นั้นจริงๆอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่สอง ขอร้อง สี่ครับจบ ผมบอกแล้วว่าทุกอย่างมันอยู่แค่เสี้ยววิเท่านั้นครับ เรียบร้อยครับคุณผู้ชม ถ้าไม่ได้ห้าร้อยนี่คือหนาวนะครับแล้วก็ถ้าได้คูณสองก็ได้กำไรแหละแต่มันน้อยไงอันเนี้ยคือหวานหวานแน่นอน โอ้โหจนได้ครับ ต้องอย่างนั้น ยังรีสปินอยู่ สองสามสี่สี่ครับตัวคูณเท่าไหร่ ห้าจุดแปด เอ็ม เรียบร้อย โอ้โหเกือบจะแย่นะครับแต่เราต้องนิ่งไว้ก่อนเราขอแค่ทีเดียวเท่านั้นจริงๆมันรู้เรื่องเลยนะฮะ เรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยแล้วกันสำหรับเกมนี้ Gladiator Legend นะครับก็ยังคงเป็นเกมโปรดของเราอยู่แล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปหน้าตัวลาไปแล้วสวัสดีครับ